สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาเก็บ ลูกฟิกค่ะ นั่นก็คือมะเดื่อฝรั่งนั่นเองค่ะ มะเดื่อฝรั่งช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะทุกคน แต่ว่าลูกมันยังเต็มต้นมากเลย จริงๆแล้วนะมะเดื่อฝรั่งปีนี้นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าออกลูกช้านะคะ เห็นไหมคะว่ามีลูกเล็กๆเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ แต่ยังไม่สุกแล้วหนาวก็เข้ามาแล้วนะคะ พอหน้าหนาวมาเดี๋ยวเขาก็ ใบเขาก็จะร่วงหมดเลยค่ะ แล้วลูกที่ยังเล็กๆเขียวๆเห็นอยู่เต็มต้นนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องร่วงทิ้งหมดเลยค่ะ ดูว่าจะเก็บได้กี่ลูก นี่เก็บมาได้ลูกหนึ่ง เขาก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคน นะคะมะเดื่อฝรั่งไม่ค่อยสวยงามมะเดื่อฝรั่งพอเข้าหน้าหนาวมาแล้วถ้ายิ่งมีฝนตกใส่ด้วยนะคะ เขาก็จะแตกหมดเลยค่ะพอเขาแตกหมดแล้วน้ำก็จะเข้านะคะแล้วก็กินไม่ได้แล้วด้วย ทุกคนจะเห็นว่าลูกเล็กๆเขาเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ แต่เก็บกินไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่สุกนะคะเพราะว่ามะเดื่อฝรั่งปีนี้ออกช้ามากเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศไม่ค่อยดีนั่นเองค่ะทุกคน เนี่ยลูกเล็กๆเต็มไปหมดเลย ก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นอาหารของน้องผึ้งไปนะคะ ไม่ได้กินหรอกค่ะมะเดื่อฝรั่งปีนี้ได้กินไอ้ช่วงแรกๆที่เก็บไปครั้งแรกเลยที่เก็บไปนะลูกสวยๆหลังจากนั้นก็ไม่ได้เก็บอีกเลยค่ะเพราะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมมานะคะก็มีลูกเต็มต้นไปหมดแต่น่าเสียดายมากๆเลยทุกปีนี้นะมะเดื่อฝรั่งนี่นะเก็บกินไม่ทันเลยค่ะร่วงทิ้งเต็มพื้นไปหมดเลยแต่ปีนี้ได้เก็บไปกินแค่ครั้งเดียวเองค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูมะเดื่อฝรั่งสีม่วงอีกทีหนึ่ง ว่ายังมีให้เก็บไหมนะคะเดี๋ยวไปชมแปลงผักกันด้วยค่ะ สรุปแล้วจะมาเก็บมะเดื่อฝรั่งก็ได้ไปตั้งลูกหนึ่งเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บนู่นน่ะไปเก็บแอปเปิลกันแล้วก็มะเดื่อฝรั่งสีม่วงกันค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นมะเดื่อฝรั่งสีม่วงกันซิว่ามีให้เก็บได้ไหมมะเดื่อฝรั่งสีม่วงก็ เขาจะลูกใหญ่แล้วก็สวยเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันนะคะ มะเดื่อฝรั่งปีนี้ก็ไม่ได้กินแล้วนะคะได้กินแค่ครั้งเดียว อันนี้ก็คือแอปเปิลพอดีวันนี้แขกจะมาเก็บแอปเปิลค่ะแอปเปิลลมฝนมาแล้วก็ร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย แขกก็จะเลยเก็บ ก็จะเก็บไอ้ลูกที่ร่วงๆนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันยังสวยอยู่เนาะแขกก็จะเก็บเอามาทำเป็นแอปเปิลสามรสเอาไว้ทานค่ะทุกคนเราก็อันไหนที่ร่วงเราก็เก็บมาแปรรูปเนาะ เอาไว้ทำสามรสกินก็อร่อยค่ะเอามาทำเป็นสกัดเป็นน้ำแอปเปิลไว้ดื่ม ได้นานๆด้วยค่ะเสียดายเนาะ ดกมากเลยนะคะแอปเปิล ดกแบบว่ากิ่งนี้แบบว่าแทบจะหักเลยค่ะ แอปเปิลตรงสวนนี่มีปลูก3สายพันธุ์นะมีแบบสีเขียวแล้วก็แบบสีแดงแล้วก็แบบสีเหลืองค่ะ ที่นี่มีปลูกผักผลไม้เหมือนกันหมดทุกบ้านเลยนะคะทุกคนเดินไปตรงไหนนะก็มีทั่วไปหมดเลยมะเดื่อฝรั่งกับแอปเปิลกับลูกพรุน พวกนี้ปลูกผักผลไม้เหมือนกันแทบทุกบ้านนะคะเห็นไหมคะว่า ไอแอปเปิลดกมากๆเลยค่ะ แบบแย่งกันออกเลยค่ะ ถ้าเขาออกเยอะๆแบบนี้เราถ้าหากว่าเขาสุกเต็มที่แล้วเขาแก่เต็มที่แล้วเราสามารถเก็บแล้วเอาไปพักไว้ในห้องใต้ดินเนาะที่เย็นๆน่ะ เราเก็บไว้กินได้นานๆหลายเดือนเลยค่ะเห็นไหมคะว่าเนี่ยร่วงเต็มพื้นไปหมดเดี๋ยวแขกก็จะเก็บไอ้ส่วนที่ร่วงๆนี่แหละค่ะ เลือกลูกดีๆแบบเนี้ย เอาไปทำแอปเปิลสามรสค่ะ ลองเอาไปแปรรูปดูเนาะแขกก็ไม่เคยทำสักปีเห็นแต่พวกเพื่อนๆเขาทำกันใน YouTube นะปกติแล้วไอ้ที่ร่วงๆที่สวนแขกเนี่ยจะเอาไปทำปุ๋ยหมดค่ะ เอาไปกลบลงหลุมทำปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยให้กับดินของเราต่อไปเพราะว่ามันดกมากค่ะทุกคน แย่งกันออกลูกหมดมีออกลูกทุกอนูเลยค่ะ เยอะมากๆพอลมฝนมาทีนะก็ร่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เก็บไปลงหลุมทำปุ๋ยไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ อันนี้พอเขาสุกเต็มที่แล้วลูกเขาจะออกสีแดงๆนะ แล้วก็อันนี้ก็คือกีวีทุกปีนะกีวีตรงนี้จะออกเยอะมากปีนี้ออกแค่นิดเดียวเองแต่ว่ายังมีอีกที่หนึ่งนะคะมีอีกที่หนึ่งค่ะ ดก ปีนี้ต้นนี้ไม่ค่อยดีค่ะ มีลูกแค่นิดเดียว อันนี้ก็เป็นแอปเปิลอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์สีเขียวค่ะทุกคน นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ดกซะจน อันนี้ลูกเริ่มใหญ่แล้วค่ะ อีกไม่นานก็น่าจะเก็บได้ ก็เลือกเก็บเข้าไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินได้แล้วค่ะ เยอะมากๆ อันนี้คือพันธุ์สีเขียวเนาะที่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้คือเป็นพันธุ์สีแดงพอเขาแก่เต็มที่แล้วก็จะเป็นสีแดงๆค่ะ แอปเปิลมันก็อร่อยเหมือนกันทุกสายพันธุ์นะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็ออกรสเปรี้ยวนะ แต่ถ้าเป็นแอปเปิลเขียวลูกใหญ่ๆอ่ะเขาจะออกรสเปรี้ยวอย่างนั้นเอามาตำอร่อยค่ะ เอามากินกับน้ำปลาหวานอร่อย เนี่ยตอนนี้เอาเก็บเอามากินกับน้ำปลาหวานหรือเอามาตำอร่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่แก่จัด ลูกใหญ่นะคะ ดกมากๆเลย ใครอยากกินแอปเปิ้ลไหมคะ มาเก็บเอาเลยค่ะ ข้างล่างต้นแอปเปิลก็มีปลูกผักสลัดปลูกหัวเฟนเน่นไว้ด้วยนะทุกคน ช่วงนี้ เริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาว เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาก็ คนที่นี่ก็ลงผักที่ทนต่อฤดูหนาวได้ดี ผักสลัดอย่างเงี้ย ผักสลัดแก้วแบบนี้ยังลงได้อยู่นะคะ แต่ที่ทนหนาวได้ดีที่สุดก็ตระกูลบรอกโคลี อันนี้เป็นผักสลัดหมดเลยนะคะ เป็นผักสลัดหมดเลย เพราะว่าผักสลัดนะเขาใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวก็เก็บกินได้แล้วเนาะ แล้วก็ ที่ทนหนาวได้อะไรได้ดีเนาะ ก่อนที่จะถึงหน้าหิมะมาก็มีหัวเฟนเน่น อันนี้คือหัวเฟนเน่นนะคะ อันนี้ยังไม่ออกหัวค่ะ เพิ่งลงไปได้ประมาณเดือนหนึ่งยังไม่ออกหัวนะคะ ส่วนใบของเขาทุกคนจะเห็นว่าเหมือนผักชีลาวบ้านเรานะคะ มีพี่น้องคนไทยหลายๆคนที่อยู่ทางต่างประเทศนะคะ เขาชอบเอาใบไปกินกะลาบกับก้อยกับส้มตำ แล้วก็เอาไปใส่แกงอ่อมค่ะ แต่ถ้าทางฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกเหมือนกับ ยี่หร่าค่ะ เขาจะเรียกยี่หร่าฝรั่งเนาะ บางทีเขาก็เรียกหัวเฟนเน่นนะคะ พวกเราก็จะเรียกหัวเฟนเน่นกัน เอาไปตำนะคะ ทุกคนหัวเขานะ เดี๋ยวพอหัวใหญ่ๆแล้วจะมาถ่ายให้ดู เอาไปตำแทนมะละกออร่อย อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งสีม่วงนะคะ ก็ไม่ค่อยดีแล้วมะเดื่อฝรั่งสีม่วงก็ไม่ดี สีเขียวก็ไม่ดี สีม่วงก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ พอหนาวมานี่ ต้องทิ้งหมดเลยค่ะ ต้องทิ้งหมด ถ้าหนาวมานี่นะ มีแดดสลับกับอากาศหนาวเย็นนะ ก็ยังพอได้กิน แต่ถ้ามีฝนมานี่นะ ไม่ต้องพูดเลยค่ะ มะเดื่อที่กำลังโตๆที่กำลังจะสุกนะ เขาก็จะแตกหมดแล้วน้ำเข้าก็เราก็เก็บกินไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าทุกคนจำได้ทุกคนเห็นว่าแขกเคยลงไปคลิปหนึ่งที่ปีนกระไดขึ้นไปเก็บมะเดื่อฝรั่งสีม่วงนี่บนหลังคานะคะ แต่ช่วงนี้เขายังมีลูกเล็กๆเยอะแต่ว่าไม่ค่อยดีแล้ว อันนี้ก็คือองุ่น องุ่นนี้แขกชอบกินค่ะ อันนี้องุ่นอันนี้ชอบกิน อันนี้ไม่ใช่องุ่นทำไวน์นะทุกคน องุ่นอันนี้เขามันจะเป็นองุ่นที่คนที่นี่เขาจะเรียกว่าองุ่นฟราโกลาฟราโกลาหมายถึงองุ่นสตรอเบอรี่นะคะ กลิ่นของเขานี่หอมเหมือนกับสตรอเบอรี่เลย แล้วก็หวานมาก แขกชอบกินมาก ถ้าทุกคน นึกถึงน้ำโค้กอะไรนะ บีทูธเหรอ บีรูทหรือบีทูธอะไรนะ กลิ่นเขาจะคล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ องุ่นพันธุ์นี้กลิ่นจะคล้ายๆแบบนั้นเลย แขกชอบกินค่ะ นี่แหละก็พาเพื่อนๆมาดู มีอะไรจะมาเก็บมะเดื่อฝรั่งไม่ได้มะเดื่อฝรั่งและแล้วนะก็ต้องไปเอากระแป๋งนะคะ มาเก็บไอ้นี่ค่ะ มาเก็บแอปเปิลไปทำแอปเปิลสามรสเพราะว่าเขาร่วงเยอะมากค่ะ หัวเฟนเน่นก็กำลังงาม อันนี้คือหญ้าฝรั่ง เอ้ยตำแยฝรั่งนะทุกคนไปโดนมันตอดทีนะสะดุ้งเลยค่ะ ตำแยฝรั่ง ตำแยฝรั่งก็มีหลายสายพันธุ์นะ ตำแยฝรั่งก็กินได้นะ แถมคุณประโยชน์ก็เยอะด้วยค่ะ เอาไปทำน้ำมัน เอาไปทำครีม เอาไปลวกกินกับน้ำพริก เอาไป ทำซุปฝรั่งเขาชอบนิยมเก็บไปทำซุปเนาะ ตำแยฝรั่ง คนบ้านเรานะ คนไทยก็ชอบเก็บไปลวกกินกับน้ำพริก ไปทำแกงส้ม ใส่แกงจืดอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะ ถึงเขาจะชอบตอดนะ แต่ก็กินได้นะคะทุกคน แอปเปิ้ลดกไหมคะ ดกมาก ดูกิ่งนี่แทบจะหักเลยค่ะ ต้องใช้แบบว่าต้องใช้เหล็กอะ ยึดเอาไว้แบบค้ำเขาเอาไว้ค่ะ ไม่งั้นต้นเขาจะหักโค่นลงมา เพราะว่าปีนี้จริงๆนะ ปกติทุกปีแอปเปิลไม่เคยออกลูกดกอย่างนี้เลย ปีนี้ออกดกมากนะคะ แอปเปิลลูกพรุนนะ มะเดื่อฝรั่งก็ออกเยอะ แต่ว่าไม่ทันหนาวมาเนาะ ออกลูกเยอะแต่ว่าออกซะจนแบบว่าออกสายออกลูกสายเกินไปอะ เนื่องจากอากาศไม่ค่อยดีเนาะทุกคน นี่แหละ วันนี้แดดดีนะ ที่นี่พอหมดแดดนะก็หนาวทันทีเลยนะ ที่นี่บนเขาเนาะ หมดแดดก็หนาวทันทีเนี่ย เดี๋ยวแขกก็จะเก็บแอปเปิลที่ร่วงๆนี่แหละค่ะ ลูกไหนดีๆ แขกก็จะเก็บเอาไป ทำสามรสไว้กินนะคะทุกคน ลองทำดูแขกก็ยังไม่เคยทำสักทีเห็นแต่เพื่อนๆเขาทำกันเนาะ ถ้ามันสุกมันลูกใหญ่กว่านี้แขกก็จะเก็บเอาไปทำน้ำแอปเปิลเอาไว้ดื่มด้วยค่ะ ดกมาก ที่นี่ปลูกผักผลไม้กันเยอะค่ะทุกคน มาเก็บมะเดื่อฝรั่งได้มะเดื่อฝรั่งไปตั้งลูกหนึ่งผลสุดท้ายก็ต้องมาเก็บแอปเปิลค่ะ นี่ก็คือแอปเปิลที่แขกเก็บเอามาเนาะที่จะเอามาทำแอปเปิลสามรสนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะลูกสวยๆเนี่ยขนาดเขาร่วงอยู่กับพื้นนะคะทุกคนเห็นไหมลูกสวยๆอย่างนั้นเลย เอาทิ้งก็เสียดายเนาะไม่งั้นเราก็ต้องทำปุ๋ยนะคะ ก็ลองเก็บมาเนาะเห็นเพื่อนๆเขาทำกินกันเขาบอกอร่อยอร่อยพี่แขกลองเก็บมาทำดู จริงๆเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ด้วยความว่าเสียดายก็ลองเก็บมาทำดูค่ะว่ามันกินได้ไหม ก็ลองเก็บมาแค่นี้ก่อนค่ะถ้ามันทำไปแล้วมันอร่อยเดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกก็ได้ค่ะ เยอะมากค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ